ช่วงกว่าจะมาเป็นนะครับ เห็นพี่ออสแนะนำว่า Microsoft Word สามารถเปลี่ยนฟอนต์ได้ นะฮะ
ใช่
จริงๆแล้วฟอนต์ที่ทาง Microsoft Word ให้มานะครับ
ครับ
คุณผู้ชมสามารถติดตั้งเพิ่มได้
อ๋อติดตั้งเพิ่มได้
เราไปหาได้ถ้าแบบตัวอักษรเนี่ยอย่างพี่ออสอาจจะบ่นเมื่อสักครู่นี้ว่า
ภาษาไทย
เอ๊ะฟอนต์ภาษาไทยไม่ค่อยมีมาให้น้อย
ครับผมใช่ครับ
ใช่ไหมฮะ อยากจะได้ฟอนต์รูปแบบอื่นๆบ้าง จริงๆเราสามารถติดตั้งเพิ่มได้
ครับ สามารถติดตั้งเพิ่มได้ใช่ไหมครับอ่า
ครับผมแล้วแต่ละเว็บเนี่ยนะฮะที่เขาให้ดาวน์โหลดฟอนต์เนี่ย
ครับ
ก็มีทั้งแบบเสียเงินและแบบฟรี
อืมฮึ
คือฟอนต์เนี่ยเราสามารถไปซื้อได้เลย มันจะมีคนที่ทำฟอนต์ขายนะครับเป็นบริษัทเลย อันนั้นก็คือเพื่อการพาณิชย์โดยแท้
ครับผม
แต่ถ้าเราทำงานแล้วเราไม่ได้ทำเพื่อการพาณิชย์
ครับ
เราเป็นงานเอกสารที่เราเอาไว้ใช้เองเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปซื้อฟอนต์ที่มันเสียตังค์
ก็ใช้ฟอนต์ฟรีก็ได้
มันจะมีฟอนต์ประเภทที่สามารถดาวน์โหลดฟรี แล้วก็แบบสวยๆก็
ครับผม
มีทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ
ใช่ครับผม
วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำกันสักประมาณ 4-5 เว็บครับนะฮะไปดูเว็บแรกเลยนะครับ
อืมครับผม ครับ
เว็บแรกมีชื่อว่า dafont.com
อืมดาฟอนต์ใช่ไหมครับ มันยังไงครับอ๋อมีตัวอย่างให้เห็นเลย
นี่ครับ
ก็คือมีฟอนต์
นะฮะ
ตัวแบบตัวอักษรค่อนข้างเยอะนี่ส่วนใหญ่จะเน้นภาษาอังกฤษหรือเปล่าครับอันนี้
ส่วนใหญ่เนื่องจากเว็บนี้เป็นเว็บภาษาอังกฤษ เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีแต่ฟอนต์ภาษาอังกฤษเป็นหลัก แต่ฟอนต์บางตัวสามารถใช้กับภาษาไทยได้
อ๋อแล้วแต่บางตัว
ซึ่งเราต้องลองพิมพ์ตัวอย่างนะฮะเขาจะมีข้อความให้เราลองพิมพ์เข้าไปในเว็บเขา
ครับผม
พอเราลองพิมพ์แล้วเนี่ย มันจะแสดงผลให้ว่าถ้าเป็นฟอนต์ชื่อนี้รูปแบบนี้ เป็นภาษาไทยแล้วจะเป็นทรงยังไง
อ่าถ้าเกิดมันสี่เหลี่ยม
ถ้าเห็นเป็นทรง ก็แสดงว่าใช้ได้
อ่า อ๋อ
ถ้าเห็นเป็นรูปแบบนั้นก็แสดงว่าใช้ได้ แล้วฟอนต์ในนี้ฟรีหมดเลย
ครับผม อ๋อใช้ฟรีหมดเลย
นะฮะ โดยที่มีข้อแม้บางอย่างนะครับว่า
ครับ
ฟอนต์บางฟอนต์เนี่ยให้ฟรี แต่เขาจะเขียนว่าฟรีสำหรับการใช้งานแบบ non business
อืม non business จะใช้ในการทำรายงาน
แต่ถ้า non business เนี่ยแต่ถ้าคุณเอาไปใช้เพื่อการธุรกิจ
ครับ
เขาอาจจะมีเงื่อนไข คือต้องบอกว่าโลกของฟอนต์เนี่ย
ครับ
มันมีหลายรูปแบบมากๆนะฮะ
ครับ อืม
แบบมีเงื่อนไขคือถ้าคุณเอาไปใช้งานธุรกิจ
ครับ
บางเจ้านะ
ครับ
ก็ไม่ได้เก็บตังค์
อ๋อไม่เก็บตังค์
แต่ขอให้บอกเขาหน่อย
อ๋อแค่เรียนเพื่อทราบ
แค่ส่งเมลไปบอกครับว่า โทษนะครับ ผมดาวน์โหลดฟอนต์คุณมาจาก dafont.com แล้วผมจะเอาไปใช้ในโปสเตอร์ร้านผม
อืม
หรือเอาไปใช้กับโลโก้ร้านผม
ครับ
แจ้งเขาให้ทราบแค่นี้แหละเขาบอกชื่นใจแล้ว
<laughs> โอ้แค่นั้นเอง
<laughs> ก็ฟรีเหมือนเดิมนะไม่เก็บตังค์
เนี่ย ครับเนี่ยตัวอย่างอย่างหนึ่งอ่ะเวลาสมมุติเราเข้ามาสักฟอนต์หนึ่งนะครับ
ครับ
เขาก็จะมีบอกเลยครับว่าตัว A มันจะเป็นแบบไหน ตัว B ตัว C เป็นแบบไหนตัวอักษรแต่ละตัวเป็นแบบไหน
นี่ครับ ใช่ครับ
เนี่ยจะมีตัวเลขมีสัญลักษณ์พิเศษด้วย
ใช่ครับ
มีให้เลือกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว
เราพิมพ์ตัวอย่างคำเข้าไปได้แล้วเราก็จะเห็นคำตัวอย่างที่เราต้องการคือบางคนเนี่ยมองแล้วไม่เข้าใจไง
ครับ
ใช่ไหมฮะเราสามารถพิมพ์ตัวอย่างคำเข้าไปแล้วเราจะได้เห็นคำที่เราต้องการอ่ะ
อ๋อ
ว่ามันจะเป็นฟอนต์แบบไหนได้เลย
นี่ไงตรงนี้ไงใช่ไหม
ฮะพี่ออสลองพิมพ์ดูครับ
อ่า สมมติคำว่าไซเบอร์นะหรือภาษาไทย
ไซเบอร์ก่อนก็ได้ภาษาอังกฤษก่อนก็ได้
ไซเบอร์ ปึ๊บกดไปปึ๊บ
ครับ
โอ
เห็นไหม้
เออไทเบ้
มันก็จะเป็นคำนั้นออกมาเลย
เป็นคำว่าไซเบอร์เลย
เราก็จะเห็นเลยว่าถ้าฟอนต์นี้แล้วเป็นคำนี้มันใช่แบบที่เราต้องการไหม
ครับ จะเป็นแบบไหน เออบางทีเอออันนี้
ลองพิมพ์ภาษาไทยดูลองพิมพ์ภาษาไทยดู
ลองพิมพ์ภาษาไทยดูนะคำว่าสูงวัยแล้วกันนะสูงวัย
ลองพิมพ์ภาษาไทย enter
แล้วก็กด submit ไป
กด ซึ่ง
ไม่ได้
ถ้าเป็นแบบนี้
แปลว่า
<laughs> แสดงว่าฟอนต์นี้ไม่รองรับภาษาไทย
ไม่รองรับภาษาไทย
นะเห็นไหมฮะ
เนี่ยแหละครับก็ลองได้เลยอย่างนี้ลองได้
ลองได้เลย
ครับผมใช้ฟรีด้วยผมว่าอันนี้น่าสนใจนะ
นะ พอสนใจฟอนต์ไหนคุณก็กดดาวน์โหลดดาวน์โหลดเสร็จแล้วคุณลงไปที่โฟลเดอร์ที่คุณดาวน์โหลดมาใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับ
คุณคลิกขวา
แล้วก็
เลือก install
install ได้เลยนะครับ
มันก็จะวิ่งฟึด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 นะฮะแล้วคุณเปิดปิดโปรแกรม Microsoft Word หรือโปรแกรมที่คุณมันมีข้อแม้นะ
อ่า ครับ
<coughs> เวลาคุณติดตั้งฟอนต์ลงไปเนี่ย
ครับ
ถ้าโปรแกรมที่คุณจะใช้ฟอนต์นั้นเนี่ยยังเปิดอยู่
ครับ
ตอนติดตั้งเนี่ยมันจะยังไม่เข้าไปอยู่ในโปรแกรมนั้น
ต้องปิด ครับ
คุณต้องเปิดปิดโปรแกรมนั้นรอบหนึ่ง
อ๋อ
ติดตั้งฟอนต์ให้เสร็จก่อนแล้วเปิดปิดโปรแกรมรอบหนึ่ง
ครับ
แล้วฟอนต์ตัวนั้นจะมาอยู่ในโปรแกรมนั้นถ้าเป็นฟอนต์ภาษาอังกฤษส่วนใหญ่จะมาที่
ถ้า
dafont.com
อื
นะครับ
มเออ
กับอีกอันหนึ่งครับชื่อ 1001freefont.com อันนี้ก็เว็บศูนย์รวมภาษาอังกฤษเหมือนกัน
เป็นภาษาอังกฤษเหมือนกันใช่ไหมครับ
นะฮะมีเว็บมีฟอนต์ให้เลือกเป็นพันคือต้องบอกว่ารูปแบบฟอนต์เนี่ยมีคนทำเยอะมากๆบางทีเราเข้าไปหาใน
อืม ครับ
DaFont เนี่ยมีเป็นร้อยแล้วมีหลายร้อยฟอนต์แล้วนะ
ครับ ครับ
บางทีหาแล้วก็ไม่เจออันที่ถูกใจ
ใช่ อ่า
มันต้องมีหลายๆเว็บเนี่ยอย่าง 1001 นี่ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง
อ่า อ่า
ก็จะมีฟอนต์หลายรูปแบบฟอนต์แต่ละประเภทตัวสวยตัวเรียงตัวพิมพ์ตัว handwriting นะครับตัวที่มีเอฟเฟกต์เสริมนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
เลือกได้ตามแต่ประเภทของเขาลอง search ดูได้นะครับ
อืมอันนี้ก็ดีครับผมต่อไป
ใช่ครับต่อไปเป็นฟอนต์ภาษาไทยบ้างบางคนบอกนี่เลยอยากได้ฟอนต์ภาษาไทย
อ่า ครับ
เว็บนี้นะครับชื่อเขาเจ๋งมาก
<laughs> ใช่อันนี้
ผมเห็นทีแรกผมนึกว่า font.com
อ่า
จริงๆไม่ใช่เพราะ font.com เนี่ยมีฝรั่งใช้ไปแล้ว
ไม่ได้ ใช่
เขาใช้คำว่า F0NT
.com
คือตัว O เปลี่ยนเป็นเลข0ก็เป็น F0NT แล้วมาเป็นฟอนต์แบบภาษาไทยแทน
ครับ ใช่ครับผม
เว็บนี้ ฟอนต์ทั้งหมดที่อยู่ในเว็บนี้นะครับไม่ใช่ของเขานะครับ
อ๋อ
ไม่ใช่ของเจ้าของเว็บ
อ๋อเป็นของคนอื่นมาเขียน
เขาทำตัวเองเหมือนเป็นแพลตฟอร์มกลาง
ครับ
แล้วก็บอกว่าคนที่เป็นเจ้าของฟอนต์คนออกแบบฟอนต์ทั้งหลายแหล่
มา
เอาฟอนต์มา submit อยู่ในเว็บเขาได้
ใช่แล้วให้คนดาวน์โหลดได้นะ
แล้วคนก็จะวิ่งมาที่นี่ก็มาเลือกดูไปแล้วก็ดาวน์โหลด
แล้วแต่ละฟอนต์เนี่ยก็อาจจะมีเงื่อนไข
แต่ละฟอนต์ก็มีเงื่อนไขได้
ใช่ไหมว่า
เช่นให้ใช้ฟรี
อืม
ไม่มีธุรกิจนะใช้ฟรีเฉพาะกิจการส่วนตัว
อืม ครับ
แต่ถ้าบางเจ้าก็ธุรกิจได้ขออนุญาตหน่อยบางเจ้าก็จ่ายเงิน
ครับผม
นะครับศึกษารายละเอียดตรงนี้นิดนึงแล้วจะไม่เกิดปัญหาภายหลังนะครับบางฟอนต์เนี่ยหลายคนบอกว่าให้ฟรีก็ให้ฟรีสิคิดมากทำไม
อืม โอ้โห เออเขาคิด
เรื่องทุกเรื่องในโลกนี้มันก็ไม่ได้เป็นการกุศลเสมอไปบางทีเขาทำมาแล้วเนี่ยเขาก็มองว่า
ใช่ครับผม อืม
คุณเอาไปใช้คือเขาแฟร์ตรงที่ว่า
ครับ
คุณเอาไปใช้แบบเล่นๆของคุณเองอ่ะไม่ได้เป็นกิจการอะไรอ่ะ
อืม ครับ
คุณไปใช้ฟรีอันนี้เขาก็ให้ไง
ใช่ใช่
แต่ถ้าคุณจะทำกิจการแล้วคุณมีได้เสีย
มีรายได้มีรายได้
มีรายได้มีผลประโยชน์จากตรงนั้น
อืม ก็จ่ายตังค์ให้เขา
คุณก็แบ่งเขาหน่อย
มันก็ไม่ได้แพงมั้ง
ไม่ได้แพงบางฟอนต์เนี่ยเขาคิดกันแบบ500
ใช่ไหม
1,000 บาท
อืม
บางฟอนต์ก็แต่บางฟอนต์ก็เป็นหมื่น
เป็นหมื่นก็
อันสวยๆเลยก็เป็นหมื่น
อันนี้ก็แล้วแต่
ก็ค่าฝีมือค่าวิชากันไป
อย่างนั้นเราก็ใช้ตัวเนี่ยอย่างตัวเนี้ยใช้ฟรีสำหรับใช้ส่วนตัว
นี่เห็นไหม
มีเขียนไว้เลย
แจกฟรีสำหรับใช้ส่วนตัว
แล้วนี่เราก็ไปดูนะครับว่าส่วนตัวเป็นยังไงปึ๊บเข้าไป
เข้าไป นี่ครับ
ก็สวยดีนะเป็นฟอนต์แบบใหญ่ๆอ่านง่ายๆ
ใช่
เนี่ยก็จะมีบอกเลยว่า มันยังไงมัน ตัวอักษรแต่ละตัวจะเป็นแบบไหน
ใช่ครับ
ก็เก๋ไก๋
ครับ
ดีนะแจกฟรีสำหรับใช้ส่วนตัว
ครับ
นะครับ
F0NT เนี่ยมีภาษาไทยเยอะมาก
อืม
เรียกว่าเป็นแหล่งฟอนต์ภาษาไทยที่ดีที่สุดในเมืองไทยเลยอ่ะ
น่ารักน่ารักเยอะด้วย
มีทั้งรูปแบบครับมีแบบอย่างเป็นทางการ
ใช่ไหม อืม
แบบทรงสวยๆเลยนะแบบ handwriting ก็มีเยอะนะครับหรือขึ้นอยู่กับกระแสนิยมช่วงนั้นผมชอบมากเว็บนี้เป็นเว็บที่มีมานานเกือบ20
ครับ ใช่ใช่
ปีแล้วนะฮะแล้วผมก็ชอบเข้าไปดูเรื่อยๆ
ใช่ครับ ครับผม
นะคือว่างๆก็เข้าไปดูว่ามีฟอนต์ใหม่ๆสวยๆไหม เราก็ดาวน์โหลดมาไว้ในเครื่องเราก่อนนะครับแล้วก็ติดตั้งไว้ก่อนถ้าถึงเวลาเราจะใช้จริงๆเนี่ยถ้าเราอ่านชื่อฟอนต์แล้วเราจำได้ว่าอยู่ที่นี่เราก็มาดูลิขสิทธิ์เขาสักนิดหนึ่ง
อืม อืม ใช่
แล้วก็ค่อยมาจัดการเรื่องของลิขสิทธิ์ทีหลังนะครับ
อย่างบางฟอนต์เนี่ยเขาก็จะขายก็บอก400-500 บาทครับ
ใช่ไม่แพง
ก็ ก็ไม่แพงครับผมใช่ครับอ่า
ถูกมากถูกมากนะครับ อยากจะบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่าการใช้ฟอนต์อย่างถูกกฎหมายเนี่ย
ครับ อืม
ถ้าคุณซื้อเขาเนี่ย400-500 บาท
ครับ
มันไม่แพงเลย
ถูกต้อง
แต่ถ้าคุณแอบเอาไปใช้แล้วคุณคิดว่าเขาคงไม่ฟ้องคุณหรอก
โดน ครับ
เวลาเขาฟ้องกลับมาเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหายเนี่ยเขาเรียกค่าเสียหาย500,000เนี่ย
โอ้
จาก500เป็น500,000 บาทเนี่ย
จ่ายแรกๆก็สบายใจไปแล้ว
คุณจุกเลยนะคุณจุกเลยนะคุณหน้ามืดบางคนเป็นลมล้มทั้งยืนนะฮะหัวฟาดพื้นเป็นอัมพาตอีกเอาลำบากเข้าไปอีก
ใช่ <chuckles> ใช่ โอ้โหอันนี้รักษายาวเลยนะ
ยาวเลยนะนอนเป็นผักเลยนะฮะเอาเนี่ย
โอเค ขอบคุณค่ะต่อ <chuckles> อ่าฮะ
<laughs> เพราะฉะนั้น อย่าไปหลีกเลี่ยงครับ
ใช่ครับ
อย่าไปคิดว่าเขาจะไม่ฟ้องอย่าไปคิดว่าเขาจะไม่เอาเรื่องเรา
ครับผม
นะฮะเราก็อย่าไปใจร้ายกับเขาว่าแบบเอ้ยเนี่ยมาหลอกให้ดาวน์โหลดฟรี
อืม ครับ
หวังผลประโยชน์อะไรเงี้ยไม่คนที่คิดไม่ซื่อคือคุณก่อน
อ้าวก็หวังสิ <chuckles> ไม่ใช่เขา
<laughs> ไม่ใช่เขา
<chuckles>
<laughs> เขาไม่ใช่โจรนะฮะคุณต่างหากที่เป็นโจร
ครับผมเรา <chuckles>
<laughs> นะฮะ
มีอีกมีอีกสามฟอนต์ไหม
อ่ะ มีอีก2เว็บ2 เว็บนี้จะเป็นประเภท
เดี๋ยวผม
Text Generator
เป็นยังไงครับอ๋อ
คือมันมีเอฟเฟกต์ด้วยครับมันไม่ใช่เป็นฟอนต์อย่างเดียวละ
อ๋อใส่เอฟเฟกต์เข้าไปเลย อืม
มันมีรูปแบบและสีสันด้วย
อื
นะ Text Generator นะครับ
ม
อันนี้ก็ใช้ภาษาไทยได้
ใช้ภาษาไทยได้
หลายอันใช้ได้ผมลองดูแล้วนะครับ
อื
เว็บนี้ชื่อว่า
ม
cooltext.com
cooltext.com อืม
cooltext.com เนี่ยทำบางคนอยากได้ฟอนต์สวยๆ เอาไปทำโลโก้
ครับ
เอาไปทำป้ายร้าน เอาไปทำป้ายชื่องาน
ครับ
เนี่ยคุณต้องใช้แบบนี้ เพราะว่าถ้าคุณไปออกแบบเองเนี่ยคุณจะทำแบบนี้ไม่ได้
อืม ใช่ใช่เออสวยดีนะ
นะฮะฟอนต์บางฟอนต์เนี่ยถูกสร้างมาเพื่องานนี้โดยเฉพาะ
อืม
นะฮะเขามีรูปแบบให้เลือกเยอะมาก
อืม อืมมีให้เลือกเยอะเลยนะครับ
นะฮะ
อืม
แล้วนอกจาก cooltext.com ก็มีอีกอันหนึ่งชื่ออะไรนะ Flaming Text
Flaming Text
Flaming Text ก็เป็นทรงเดียวกันครับ
ใช่ครับ
เป็น Text Generator เหมือนกัน
ครับ
นะฮะเขาจะมีรูปแบบที่แตกต่างกันไป
อืม
เราต้องมีเว็บพวกนี้ไว้สัก 2-3 เว็บ เพื่อที่ว่าบางทีเราต้องการแบบไหนแล้วดูแล้วมันไม่มีแบบที่ถูกใจ
ใช่ ก็
เราก็ไปดูเว็บอื่น
ผมเองก็มีอีกเว็บหนึ่งครับพี่หลามไม่ทราบพอมีเวลาไหม
ลองดูครับ ลองโชว์ดู
ตัว Google Font ครับ
นี่
ตัว Google Font เนี่ยเป็นฟอนต์ฟรีจาก Google
ครับ
เนี่ยผมลองเข้าไปใน Google Font ลอง search ใน Google ก็ได้นะครับ
โอ้ยสวยนะเนี่ยตัวไม่มีหัวเนี่ย
แล้วก็จะมีให้เลือกเป็นภาษาไทยครับ
ครับ
ให้คุณเลือกเป็นภาษาไทยดู
อ๋อฟอนต์ตัวไม่มีหัวคือคณิต
เนี่ย
คณิตนี่มีลิขสิทธิ์นะครับ
นะครับเนี่ยก็จะมีให้ใช้อยู่แล้วก็ลองหาข้อมูลดู
<laughs> ใช่แต่ก็ไม่ฟรีเหมือนกันใช่
ใช่ก็เนี่ยก็สามารถเลือกเอาไปใช้ได้นี่ของ Google นะครับ
ครับ ครับผม
ก็เนี่ยเราสามารถที่จะดาวน์โหลดเอาไปใช้ซึ่งก็หลายๆที่ก็จะใช้ของ Google นี่แหละ
มันก็จะเป็นการเพิ่มความสามารถให้กับการทำงานบนคอมพิวเตอร์บนซอฟต์แวร์ต่างๆของคุณ
ใช่ครับผมทำให้ดูดีขึ้นดูมืออาชีพมากขึ้น
ขอบคุณ ใช่ครับ
นะครับเนี่ยหลายๆเว็บไซต์ก็ใช้ฟอนต์จากที่นี่แหละ
อ่ะ ลองไปใช้กันดูครับ
ครับ
ทั้งหมดนี้คือกว่าจะมาเป็นฟอนต์ดาวน์โหลดฟรีมีกี่เว็บกันนะ